วันนี้เรามื้อนี้ข่อยก็มีไข่ มีไข่ไก่หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวข่อยสิมาลอง vs กับน้ำส้มสายชูเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดสิปะไว้อยู่ประมาณหนึ่งมื้อเนาะ และเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันสิเกิดหยังขึ้นเนาะทั้งสองอย่างนี่ผสมอ่ามา vs กันนะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยไข่ลงน้ำส้มสายชูลงไปเลย
ใส่ลงไปประมาณอ่าท่วมไข่เลยเนาะ โอเคส่ำนี้ก็น่าจะได้ละ
โอเครอประมาณหนึ่งมื้อเนาะว่ามันจะเกิดหยังขึ้นกับไข่นี่เนาะไปเบิ่งกันเลย อันนี้เนาะหลังจากที่ผ่านไปได้สามมื้อ <laughs> ป้าก็ลืมนะข่อยป้าก็ลืมก็เลยฮอดสามมื้อเลยเบิ่งสภาพของไข่เออเอ้ยรู้สึกว่าเปลือกมันสินุ่มๆเลย เดี๋ยวเบิ่งสิเอาขึ้นมาให้เบิ่งเป็นจั่งใดเอ้ยอย่าเพิ่งแตกนะลูกพ่อโอ้โหอีเดี๋ยวไปเอาน้ำออกก่อนนี่เนาะข่อยเอาน้ำออกมาแล้วแล้วนี่เบิ่งเสียวมาให้เบิ่งเลยอืมรู้สึกว่าเบิ่งรู้สึกว่ามันเปื่อยเนาะอันน้ำส้มมันอาจจะกัดเปลือกไข่อ๋อเปลือกนอกมันส่วนส่วนมันบ่ถึงมันจะแข็งคือเก่าแต่ส่วนมันถึงคือสิบับบับบับเลยมันอ่อนเลยโอ้นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในมันเนาะมันจะเป็นอะไรไปเดี๋ยวเขาจะทับเบิ่งเลยได้นี่เนาะอ๋อเจาะมือทางในเป็นอะไรเอ้ยเอ้ยยังคือเก่าอยู่ใครโอ้เปลือกมันบางไปเลยเออเป็นอ่อนๆเลยเนาะเปื้อนจึงได้คลิปนี้ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าให้ข้อยเฮ็ดหยังหรือว่ามีการทดลองหยังก็ฝากคอมเมนต์เลยเนาะทางลุ่มนี้เลยบ๊ายบาย.